เฮ้ตามตัวมาพี่น้อง เหมือนจะมีตัวบินเข้าบินออกอยู่กกมะขามนี่ครับ ต่ำๆเลยแต่ยังไม่เห็นรัง เนี่ยครับมีตัวบินเข้าบินออกช่องนี้ครับ เห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้อง มีรังร้างอยู่รังนึงอยู่กิ่งโน้นครับ แต่นี่ตัวบินเข้าบินออกต่ำๆไปเดี๋ยวลองไปลุ้นดูครับว่าจะเป็นรังเล็กหรือรังใหญ่ อู้เห็นแล้วครับ อู้ยอยู่ติดดินเลยพี่น้องเลย อือหือซุ่มอยู่อย่างนี้เอง อยู่จนติดดิน โอ้ย เนี่ยครับ ซุ่มอยู่อย่างเงี้ยติดดินเลย ไปเดี๋ยวถอยดีกว่าเดี๋ยวมันจะต่อยเอา สวัสดีครับสวัสดีเช่นเคยครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาดูตัวกับดอกฟักทองป่าเก่าครับยังมีตัวอยู่ จากคลิปที่แล้วที่เจอตามเจอข้างทางนะครับอยู่ต้นสะเดาข้างทางหลังเล็กๆผมปล่อยไว้ครับ มันมีบินไปเรื่อยๆไปนี่ก็มีครับต่ำๆแต่ผมผมยังหาไม่เจอ วันนี้จะมาดักดูตัวใหม่ครับว่าจะมีตัวบินไปอีกหรือเปล่า วันนั้นมีบินไปอยู่สองตัว อ้าวเนี่ยครับตัว ยังพอมีตัวม้าอยู่หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ <coughs> ก็ออกมาพิชิตภารกิจเหมือนเดิมครับ ต่างคนต่างออก ทำมาหากินกัน บางคนก็ไปไร่ไปนาวันนี้ผมไม่ได้เข้าไร่ครับว่างครับไม่มี ไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังไม่มีใครโทรตามไปทำอะไร ก็เลย ดีกว่าเฉยๆครับออกมา หาดูผึ้งดีกว่าเผื่อได้ครับเผื่อ เอาไว้ไป เป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรในครอบครัวครับ เอ๊ะผมก็เฝ้าดูตัวนี้อ้าวบินหายไปไหนแล้ว เพื่อไปเลี้ยงจุนเจือในครอบครัวอยู่เฉยไม่ได้ครับต้องออกไม่ออกก็ มันไม่ได้อะไรเกิดขึ้นครับอยู่เฉยๆออกมาได้ไม่ได้ก็ยังดีครับมันพอมีหวังมั่งเผื่อมันฟุกไม่ฟุกก็เลี้ยวไปครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆไปแล้วโอ้โหบินโด่งลิบเลยพี่น้องเลย อยู่ไหนเนาะที่เก่าน่าจะไปหลังเก่าตัวโด่งๆนี่ เดี๋ยวรอดูตัวบินต่ำๆดีกว่า รอดูตัวบินต่ำไปครับ สักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ จากนั่งดูตัวดอกฟักทองครับยังตามหาไม่เจอ มาเจอตัวกับดอกหนามมะยราบครับอีกอีก เช้าวันใหม่ครับ ข้ามมาอีกหนึ่งวันครับวันนั้นตามหาไม่เจอกับดอกฟักทองวันนี้มาเจอตัวกับดอกมะยราบ บินโด่งครับดอกฟักทองไม่รู้โด่งไปอยู่ไหนหาไงก็หาไม่เจอ ก็เลยมาดักดูทิศทางที่บินโด่งมาครับมาอีกวันใหม่มาเจอตัวนี่ครับกับดอกยะลาบ จะเป็นรังเดียวกันหรือเปล่า ต้องรอลุ้นกันแล้วครับ จะนานหน่อยครับกว่าจะไป กับดอกหนามมะยราบ เนี่ยครับเอื่อยเอื่อยเอื่อย เกสรเต็มขาเมื่อไรนู่นแหละครับถึงจะไป เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับไปหาเลือกดูตัว หาดูตัวที่มีเกสรเต็มขา กินอยู่ทั่วป่าเลยครับมีหลายตัวอยู่ ดอกฟักทองบินโด่งมากเลยหาไม่เจอ เนี่ยครับทั้งนี้มีหลายตัวเลย โอ้ยทั้งนี้ตัวเยอะ อยู่ตามต้นมะขามหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวต้อง นั่งดูตัวสักพักครับ เนี่ยตัวมี เยอะพอสมควรอยู่ เดี๋ยวสักครู่ครับผมขอนั่งดูตัวก่อนครับ มาจับทางจากดอกฟักทองมาอีกวันนึงมาเจอกับตัวตัวกับดอกหนามมะยราบเอ๊ะลงมาเรื่อยหรือไม่รู้มาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอนั่งดูสักพักก่อนครับ สักครู่ครับเดี๋ยวเจอรังแล้วเดี๋ยวได้ชมคลิปกันครับ น่าจะอยู่บริเวณนี้แหละจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง หรือจะอยู่ไกลลิบก็ไม่รู้นะ จะเจออีกหรือเปล่า <laughs> ต้องลุ้นครับจากดอกฟักทองมาสู่หนามมะยราบ สักครู่ครับ ตามตัวมาพี่น้อง เหมือนจะมีตัวบินเข้าบินออกอยู่กกมะขามนี่ครับต่ำๆเลยแต่ยังไม่เห็นรัง เนี่ยครับมีตัวบินเข้าบินออกช่องนี้ครับ เห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้อง มีรังร้างอยู่รังนึงอยู่กิ่งโน้นครับ แต่นี่ตัวบินเข้าบินออกต่ำๆไปเดี๋ยวลองไปลุ้นดูครับว่าจะเป็นรังเล็กหรือรังใหญ่ อู้เห็นแล้วครับ อู้ยอยู่ติดดินเลยพี่น้องเด้ เห็นหัวนู่นครับดำๆนู่นเลยครับ เนี่ยครับเห็นหรือเปล่าเนาะ ตัวบินเข้าบินออกให้ลืมอยู่นี่ครับ รังไม่ใหญ่มาก อ้าวได้ลุ้นแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวดูอีกมุม มันเป็นป่ามะขามนึกแล้วจะต้องอยู่กับป่ามะขาม เนี่ยครับป่ามะขามแถวๆเนี่ย ไปลุ้นดูกันดีๆดีกว่า อีกมุมครับ โอ้หลังใช้ได้อยู่พี่น้องเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป โอ้เดี๋ยวจะให้ดูดีๆครับ เนี่ยครับ เกาะซุ่มอยู่อย่างนี้เลยละ นี่เลยครับพี่น้องครับ เกาะหมกลายๆเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวลองเลาะดูแถวๆนี้แล้วก็ออกทำครบกัน เลาะดูตามป่ามะขามนี่ดีกว่า เผื่อจะมีอีก ไม่แน่ครับอาจจะมีอีกก็ได้ ตามต้นมะขาม มีอีกสักหลังใหญ่ๆก็ฟุกเลยละครับพี่น้องเอ้ย อืมมันมีรังล้างอยู่ใกล้ๆรอยล้างๆจากปีที่แล้วแน่ๆเลย ตอนผมเข้ามาไม่มีครับ นี่ไม่แอบอยู่แต่เมื่อไรไม่รู้ เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ไม่น่ามีครับไม่มีตัวเข้าออก เดี๋ยวให้ดูมุมนี้กันอีกทีครับ อือหือซุ่มอยู่อย่างนี้เอง อยู่จนติดดิน โอ้ย เนี่ยครับ ซุ่มอยู่อย่างเงี้ยติดดินเลย ไปเดี๋ยวถอยดีกว่าเดี๋ยวมันจะต่อยเอา เดี๋ยวจะงานงอกถอยหาดูตามนี้แล้วก็เดี๋ยว ทำครบสโลกัน หาดูตามต้นมะขามให้หมดทุกต้นครับตีแล้วก็จะได้ออกไป หาดูที่ใหม่ มีหรือเปล่าเนาะมีอีกหรือเปล่าเนาะ แม่อยู่ต่ำๆนี้ค่อนชั่วครับ ไม่ต้องออกแรงมาก เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีครับสักครู่ครับ อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยครับจุดครบแล้ว พร้อมลุยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลุยเข้าตรงนี้หรือจะลุยตรงๆดี เดี๋ยวลุยเข้าตรงนี้ดีกว่าพี่น้อง โอ้โหจะตรงเกินไป เนี่ยครับซุ่มอยู่เนี่ยครับพี่น้อง แหมเจ๋วเลยอย่างเงี้ย ซุ่มอยู่ หลังก็ไม่โตมากครับพอได้อยู่ไปลุยครับ เนี่ยครับอยู่กกมะขามอย่างนี้เลย แหมอย่างเจ๋วครับซุ่มอยู่อย่างนี้ หลังไม่โตมาก ลุยลุ้นกันเลย เป็นไงเนาะหลังแก่หรืออ่อนเนาะ โอ้กำลังอยู่กำลังกิน โอ้เต็มพอดีพี่น้องเอ้ย กำลังได้ครับน้ำหวานปิดตาสวยอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับขอทำที่มันกว้างๆสักหน่อยก่อนสักครู่ครับ น้ำหวานปิดตาสวยครับเนี่ยครับน้ำหวาน สวยงามเลยครับรังนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกัน สโลว์สักหน่อย เนี่ยครับสวยงามเลยครับพี่น้องครับสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ กันครับพี่น้องตัดกันดีกว่าครับ มันจะบังต้นมะขามสักหน่อยครับ เดี๋ยวสโลว์กัน วันดีเหลือเกิน วันขโมงผงเฉง ปาดน้ำหวานก่อนก็แล้วกัน ถุงที่เตรียมมานี่เป็นถุงใหม่นะครับถุงใหม่ตลอดนะครับที่ผมเตรียมมา ปาดเกสรครับอันดับแรก เกสรครับ มันจะบังต้นมะขามครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน สักครู่ ตั้งมุมใหม่ครับมุมนั้นไม่ไม่สวย ก่อนว่าปิดตาอยู่ สวยงามตามท้องเรื่อง เราต้องแบบว่าใจเย็นสักหน่อย ควันจริงๆ ควันจริงๆตัวเข้าเร็วมาก ก้อนน้ำหวานปิดตาสวยๆครับเนี่ยครับ โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ขากลับบ้านแวะมาดู ต้นมะม่วงในป่ายูคาไม่เกาะครับ มาเกาะนี่ต้นขนุนนู่นเลยครับหลังเบ้อเร่อเลยแต่น่าจะอ่อน เสียดายครับอ่อนไปซะแล้วละ เนี่ยครับ แวะมาดูคอนเก่าครับทางกลับบ้านพอดีทางผ่าน โอ้โหน่าเสียดาย อ่อนซะแล้วถ้าอย่างนี้ อืมรังไม่ใช่เล็กๆเลยปล่อยไว้จะเหลือหรือเปล่าไม่รู้ครับ อือหือ อยู่ในป่ายูคาติดทางด้วยที่ทีนี้ คนเข้ามาไล่มานาก็ <laughs> ไม่รอดละ โอ้ยเสียดายเด้น่าจะเป็นรังให้สักหน่อย โอ้อยู่ อันนี้ก็รอยคอยค้อนเก่าที่ผมตีครับ เมื่อ โอ้เมื่อนานมาแล้วปีเมื่อสองปีที่แล้วนู่นแหละครับ เสียดายไม่เป็นรังซะได้ครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทรงนี้ หลังใหญ่อยู่พอสมควรครับ ผึ้งมาก่อครับมอง มาก่อใหม่ มองทะลุปูโป่งเห็นฝั่งนู้นเลย เมื่อก่อนอยู่ต้นมะม่วงเนี่ยหลังหนึ่งครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ครับ แล้วก็มาอยู่ เนี่ยครับ ตรงนี้อีกหลังหนึ่งอยู่คู่กันเลยเมื่อก่อน เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ ปีนี้มาเกาะมาเข้ามารังเดียวครับ เป็นผึ้งอ่อนด้วย ต้นมะม่วงนี่ยังไม่เกาะ รถจอดไปนู่นครับ น่าเสียดายอยู่ ไม่เป็นรัง จะรอดไม่รอดก็เป็นอีกเรื่องนึงละทีนี้ <laughs> โอ้เสียดายเด้ จะอยู่ปะน้อ ไปครับเดี๋ยวหากลับกันไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ไปครับหากันต่อไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอ ไปครับ